ค่ะสวัสดีครับทุกท่านท่านผู้ชมและเด็กๆหนูๆนะครับ ก็ มีจะเอ้ย ขึ้นมาก่อนดิ ไปไหนขึ้นมาก่อน วันนี้เราก็จะมา ไม่ใช่รีวิวเดี๋ยว อะไรวะเอาชีวิตรอดกันนะครับใน part ที่1นั่นเองเยอะเยอะ ไปชมกันเลย เอาชีวิตรอดนี่ก็จะเอาสั้นๆนะครับ สัก1 ชั่วโมงแล้วกันครับ แต่ตอนนี้เราก็ตัดไม้ทำลายป่า ทำลายป่านั่นเองทุย โอเค คาบของก่อนดีกว่า โอเค เราได้โต๊ะคราฟมาแล้วใครที่ทำไม่เป็น ก็แหกตาดูกันนะครับ คลิปนี้ ก็อาจจะมีคำหยาบครับ โดยเฉพาะถ้ามีเพื่อนมาเล่นครับยิ่งมีคำหยาบครับ ใครที่ดูพี่เว็บอยู่ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ตัดเมื่อไหร่จะหมดวะ อย่างนี้เลยเนี่ย โอ้ยโอ้ยนาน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 แป๊บ โอ้ย โอ้ยโอ้ย รอแป๊บนึงครับ โอเคไม่ถึงละ ช่างมัน ครับ ติ๊กแอค เอ้ากูไปครับงั้น มันก็ช่างอยู่นี้นะเท่านี้ไอ้ครับเองนะ ถ้าใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็บอกได้ครับ หรือว่าเกมอะไรก็บอกได้นะครับ จัดให้ตามคำขอครับ รอแป๊บนึงครับ เดี๋ยวเรา จะขุดอันนี้ก่อนนะแป๊บนึง ขุดต้น บ้านเราดีกว่า ใช่ เนี่ย โอเค ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวไปย้ายของก็ขึ้นมาไว้ตรงนี้ครับ บ้านเราจะอยู่ตรงนี้ครับ นั่นเอง เดี๋ยว ครับ จะไม่ครับประตูนะครับเราจะครับ ประตูอย่างนี้นะครับ อะไร ตรงนี้ โอเค นั่งตัดไม้ต่อดีกว่า โอเคนั่งตัดไม้ต่อนั่งตัดไม้ต่อ เดี๋ยวต่อดิ แม่ตัดตัดไม้อยู่ นี่ มันจะครับเผื่อได้หนึ่งแล้วกัน โอเค นะต่อกำลังขุดอยู่ รอแป๊บนึงครับกำลังขุดอยู่ โอเคนะแป๊บนึง กำลังขุดอยู่แป๊บนึงครับ เอ้ยอย่าแหลกดิ ก็คือนี้อาจจะมีกระตุกกันเล็กน้อย เฟรมเรทร่วงนะครับ เรื่องกันลงครับ เรื่องใส่ ไม่ใช่ไม่ใช่ ต้องแค่นี้แล้วกัน โอเคนะ โอเค ใช้มือทุบไปครับนะครับ เป็นไปให้ดูนะ น้ำก้อนนี้ วิ่งมาดิเฮ้ย เชื่ออย่างนี้ เอ้า มันก็แทงกูไปแล้ว เอ้า เฮ้ย เอ้า เป็นอะไรแบบนี้ โอเค ที่ตรงนี้กูก็จัดก่อนนะ ว่าแล้วมันต้องมีคำเดียว ก็เปิดลงกันเลยดีกว่านะ แล้วปิดแม่งเลยสะใจ โอเคนะเดี๋ยวเราจะเอา จะเจอเลยเอ้ย เจอจะไวขนาดนั้น น่าแค่ เยอะ ไม่คืออะไรกัน โอเค แล้วก็จะไป อีกหา โอเค ไปดูแกะ แกะมีไปนะผม แล้วมันคืออะไรวะ เก็บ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  เก็บเก็บเก็บกระตุกกระตุกบ้าง ที่คนไม่ชอบ ไม่กระตุกกระตุก มีอีกด้วยโอเค ตอนเช้ารอขั้นนั้นเดี๋ยวค่อยมาขุด ไม่เสียงอีกแล้วไอ้เหี้ย โอเคไป ลงมา ขุดเลยได้ไหมโอเค แล้วก็ครับ นี้ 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 ก็ต้องขออภัยด้วยนะ เพราะ ไม่รู้เลยว่าจะพูดยังไง ก็คลิปแรกก็ต้องสั้นกว่านี้หน่อยละ ไม่นั่นนะ อาจจะมีอะไรอยู่ก็จะทำเลย มันจะตัดแค่ ที่ตรงนี้ก่อนครับ ตัดแค่แถวนี้โอเค นะแป๊บนึงนะแป๊บนึง แป๊บนึงครับ เราจะตัดตรงนี้ ได้เลยโอเค นะแป๊บนึงครับ อะไรจะไวขนาดนั้น เรารอบก่อนนะครับ อีกแล้ว 1 2 3เดี๋ยวถ้าเราขึ้นนะครับเดี๋ยวเราก็จะ จบคลิปไปนะครับ ต่อขึ้นแป๊บนึงครับรอก่อนครับ ต้องกด สำหรับวันนี้ก็ ต้องขอตัวลาไป ก่อนนะครับ และอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับบาย